ซื้อรถคันแรกมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง อยากรู้มาดูคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ aomMONEY Class คลาสเรียนการเงินของคนรุ่นใหม่สำหรับเพื่อนๆที่กำลังทำงานอยู่พอเรามีรายได้ถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเราอยากจะมีรถยนต์สักคันหนึ่งพอเรามีรถยนต์แล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายที่ตามมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อยากรู้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง ตามดีมาเลยครับ เริ่มกันที่ค่าใช้จ่ายในวันออกรถกันเลยครับผม หลังจากที่เราเดินเข้าไปในโชว์รูมแล้วเนี่ยคุยกับเซลล์แล้วดีลกันแล้ว เงินก้อนแรกที่เราต้องเตรียมก็คือเงินจองครับสำหรับเงินจองนะครับเป็นก้อนที่เราวางเงินเพื่อจองรถคันที่เราจะเอา เราจะวางจองเนี่ย ห้าพัน บาทนะครับขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละโชว์รูมนะครับซึ่งเงินจองตรงนี้นะครับถ้าเรายื่นกู้ไฟแนนซ์แล้วกู้ไม่ผ่านนะครับทางบริษัทต้องคืนเงินให้เราเต็มจำนวนภายใน สิบห้า วันนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ยอมคืนให้เนี่ยเราสามารถฟ้องสคบได้ครับผมสำหรับใครนะครับที่ยื่นกู้ไฟแนนซ์แล้วผ่านนะครับขั้นตอนต่อมานะครับก็คือนัดวันรับรถกับทางเซลล์เราก็ต้องเตรียมเงินก้อนที่สองครับนั่นก็คือเงินดาวครับสำหรับเงินดาวนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าอยากจะดาวเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของราคารถยิ่งเราดาวได้มากดอกเบี้ยนะครับที่นำมาคิดก็จะยิ่งน้อยลงนะครับบางที่นะครับมีโปรโมชั่นดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยฝากเป็นเกร็ดเล็กๆนิดนึงนะครับทำไมเงินดาวถึงสำคัญรถนะครับเราโปะไปเนี่ยดอกเบี้ยไม่ลดเหมือนบ้านนะครับเงินก้อนที่สามนะครับก็คือค่าจดทะเบียนรถนั่นเองครับผมซึ่งส่วนนี้เนี่ยเราสามารถอ้อนเซลล์ได้นะถ้าเกิดเซลล์ใจดีนะออกส่วนนี้ให้นะครับโดยปกติก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทเงินก้อนที่สี่ อุ๊ยเจ็บเงินก้อนที่สี่ค่ามัดจำป้ายแดงเวลาเราออกรถใหม่ครับเราจะได้ทะเบียนป้ายแดงมาถูกไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายนะครับเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทแล้วเราจะได้คืนนะครับหลังจากที่เราเอาป้ายแดงไปเปลี่ยนออกมาเป็นป้ายขาวนะตามกฎหมายเนี่ยใครที่ขับรถนะครับป้ายแดงใช้ได้แค่สามสิบวันเท่านั้นนะครับถ้าเกิดไม่ไปเปลี่ยนเนี่ยโดนปรับ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับเงินก้อนที่ห้าสำหรับเงินส่วนนี้นะครับสำคัญมากเพราะว่าเป็นเงินค่าเบี้ยประกันนะเป็นประกันของตัวรถเรานั่นเองซึ่งปกติแล้วเวลาเราออกป้ายแดงทางบริษัทก็มักจะมีดีลมีโปรโมชั่นแถมประกันชั้นหนึ่งให้เราด้วยนะครับแต่ถ้าที่ไหนไม่มีเนี่ยยังไงก็ควรทำนะครับประกันชั้นหนึ่งถ้าเป็นรถ Eco Car ถึง B segment ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทแต่ถ้าเกิด budget เราไม่พองบน้อยกว่านั้นก็ต้องดูประกันขั้นที่มันน้อยลงมานะครับผมเงินก้อนที่หกนะครับก็คือค่าน้ำมันรถหลายคนนะครับคิดว่าเวลาเราซื้อรถเนี่ยก็จะแถมน้ำมันให้เลยใช่ไหมครับตอนแรกนี้ก็คิดแบบนั้นจนกระทั่งเพื่อนมาบอกนะว่าจริงๆถ้าเกิดจะซื้อรถอะต้องจ่ายค่าน้ำมันเติมไม่เต็มถังเองด้วยนะแต่บางที่นะครับบางโชว์รูมก็คุยกับเซลล์ดีๆบางทีเขาอาจจะมีโปรโมชั่นแถมบัตรเติมน้ำมันให้นะครับตรงนี้เนี่ยช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยเสริมอีกนิดนึงซื้อรถแล้วนะครับอย่าลืมเผื่อค่าเดินทางเป็นค่าเติมน้ำมันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายในวันออกรถนะครับไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับพอเราออกรถแล้วนะครับมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตามมานั่นคือค่าใช้จ่ายประจำปีนะที่เราต้องซ่อมบำรุงเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง สำหรับเงินก้อนแรกที่ต้องเตรียมนะครับก็คือค่างวดรถครับตรงนี้สำคัญมากเพราะเราต้องจ่ายตรงเวลาและจ่ายทุกเดือนนะครับบางคนอาจจะดาวเยอะหน่อยค่างวดจะได้ถูกลงนะครับสำหรับใครที่จะเลือกผ่อนยาวๆตรงนี้ให้ดูดอกเบี้ยด้วยนะครับเพราะยิ่งผ่อนยาวเนี่ยเรายิ่งจ่ายดอกเบี้ยเยอะสำหรับคนที่เลือกจะผ่อนสั้นๆนะครับต่องวดเนี่ยเราอาจจะจ่ายเยอะหน่อยแต่ดอกเบี้ยอาจจะถูกกว่าเงินก้อนที่สองนะครับก็คือค่าน้ำมันตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับว่าจะใช้ไกลแค่ไหนมากน้อยบ่อยแค่ไหนนะครับอย่างตัวดิมเองเนี่ยต้องเติมน้ำมันเนี่ยประมาณทุกๆสามวันนะจริงๆของดิมใช้เป็นแก๊สสามวันประมาณสี่ร้อยกว่าบาทตกเดือนนึงเนี่ยประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครจะซื้อรถนะครับอย่าลืมคำนวณค่าน้ำมันตัวเองให้ดีด้วยนะครับสำหรับเงินก้อนที่สามนะครับก็คือเรื่องของค่าที่จอดรถนะครับหลายคนน่าจะลืมนึกถึงไปเลยจริงๆเวลาเราซื้อรถมาเนี่ยเราก็ต้องเอารถไปจอดถูกไหมแล้วค่าที่จอดรถในกรุงเทพนะครับมันแพง แพงมากนะครับเวลาเราไปจอดนะครับยกตัวอย่างสถานี บี ที เอส ตกวันละแปดสิบบาทเลยนะครับบางคนไปทำงานก็มีค่าที่จอดรถที่ทำงานอีกคิดดีๆนะครับว่าเท่าไหร่สำหรับเงินก้อนที่สี่นะครับเงินสำหรับการเช็คระยะทุกๆหมื่นโลหรือหกเดือนนั่นเองส่วนนี้นะครับยิ่งรถเราแพงนะครับค่าใช้จ่ายก็จะยิ่งแพงตามเวลาเราออกรถใหม่เนี่ยทางศูนย์เนี่ยปกติเขาจะมีให้เช็คระยะสามปีหรือ หนึ่งแสนโลนะครับขึ้นอยู่กับว่าไหนจะครบก่อนนะครับถ้าเกิดมีอะไรเสียเนี่ยเราสามารถเคลมศูนย์ได้เลยแต่ถ้าเกิดไปเช็คศูนย์ข้างนอกเนี่ยประกันขาดนะครับเงินก้อนที่ห้านะครับค่าประกันภัยรถยนต์นะครับตรงนี้นะครับจะมีประกันให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะครับหรือจะสอง part สาม part ต้องไปศึกษารายละเอียดกันดีๆนะครับเดี๋ยวดิมจะทำเทปแยกไว้ให้เนาะแต่ใครที่มีรถแล้วดิมแนะนำให้ทำไว้นะครับเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมนะครับเวลามีปัญหารถชนขึ้นมาจะได้ไม่ลำบากใครนะครับสำหรับเรื่องของเบี้ยประกันนะครับถ้าเกิดราคารถเราแพงเนี่ยเบี้ยประกันก็จะแพงขึ้นตามนะครับใครขับรถดีๆไม่เคยชนนะเบี้ยประกันก็จะถูกลงทุกปีนะครับขับรถดีๆนะครับถ้าเกิดชนแล้วโดนเพิ่มเบี้ยนะครับเงินก้อนที่หกนะครับเรื่องของภาษีรถยนต์นะครับเงินส่วนนี้เนี่ยต้องจ่ายทุกปีนะครับเครื่องยิ่งแรงยิ่งต้องจ่ายแพงขึ้นเงินก้อนที่เจ็ดก็คือพรบนั่นเองในส่วนนี้นะครับเป็นภาคบังคับที่ทุกคนรถทุกคันต้องทำนะครับมีไว้เพื่อใช้คุ้มครองคนไม่ว่าจะเป็นคนขับคนนั่งคู่กรณีที่เราขับรถไปชนนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆอย่าลืมนะครับผมเงินก้อนสุดท้ายนะครับเงินก้อนที่แปดเนี่ยจะเป็นค่าจุกจิกต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าล้างรถล้างแอร์เปลี่ยนอะไรหรือบางทีเราขับรถไปยางแตกยางรั่วเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายที่เราคาดไม่ถึงนั่นเองคำนวณไม่ได้หลังจากฟังที่ดิมเล่าไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าการที่จะมีรถสักคันหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะจุกจิกด้วยนะครับใครที่อยู่ในกรุงเทพแล้วต้องเดินทางรถไฟฟ้าอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นต้องซื้อก็อย่าเพิ่งซื้อดีกว่าครับสำหรับใครที่จำเป็นจริงๆก็อย่าลืมคำนวณค่าใช้จ่ายตัวเองดีๆนะครับและทั้งหมดนะครับก็คือค่าใช้จ่ายในการที่เราจะมีรถสักคันที่ดิมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับฝากติดตามรายการ aomMONEY Class คลาสเรียนการเงินของคนรุ่นใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย